ครับสวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับเวลาประมาณ 11 โมงเช้านะครับที่เราจะมาทางบริษัทหลักทรัพย์ไอราจำกัดมหาชนจะมาทำการไลฟ์สดนะครับแล้วก็ตอบคำถามหุ้นรายตัวนะครับหุ้นเมืองนอกดาวโจนส์ราคาน้ำมันราคาทองคำนะครับเรามาดูทองคำจะลงได้แค่ไหนน่าจะอีกเยอะ นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับใน Facebook นะครับในเพจของไอล่าเราโดยตรงนะครับหรือจะผ่านพันธมิตรเราที่ Money Station ก็ได้นะครับที่สามารถส่งคำถามมาได้โดยตรงได้เลยนะครับ เรามาดูวันนี้เมื่อคืน ดาวโจนส์ขึ้นแรงนะครับ ดาวโจนส์ขึ้นแรง ของเราเป็นยังไงเมื่อเช้าเราก็ขึ้นแรงนะครับแต่แล้วก็ ผันผวนสูงมากเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับมีการตกเป็นแท่ง นี่เราย่อยลงมาเป็นแบบ30นาที นะครับว่า ในระดับ trading เนี่ย ยังมีความผันผวนต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับยังไม่จบนะครับการปรับฐานเมื่อกี้ขึ้นเหมือนดูจะแข็งแรงนะครับขึ้นเหมือนจะแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงขึ้นไปได้ถึงเกือบ high เดิมเมื่อวานทำ high เดิมไว้ที่บริเวณ 1,432 เมื่อกี้ขึ้นไป 1,427 ตกลงมาเลยนะครับลงมาเหลือ 1,420 เลย นะครับอันนี้เป็นสัญญาณของความผันผวน ต้องดูกันเป็นรายตัวนะครับว่า แต่มันก็โชคดีอย่างนะครับที่ตลาดวันนี้ได้ แรงหนุนจาก น้ำมัน นะครับ น้ำมันขึ้นเยอะเลยนะครับ ได้จากน้ำมันนะครับที่เบรก แนวต้าน นี่คือเบนซ์ทะเลเหนือนะครับ ตอนนี้อยู่48เหรียญนะครับมีสิทธิ์จะไปได้ถึงโอ้ ได้อีก10เหรียญเลยนะ ครับมันก็หมายถึงว่าหุ้นไทยเราก็ยังทรงดีเพียงแต่ว่าอาจจะมีผันผวนอีกสักวันสองวันเราดูม็อบเป็นยังไงไหมนะครับ ตรงนี้ก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ เรื่องของม็อบมันไม่ได้ซีเรียสนะครับ มีเรื่องอื่นที่มันอึกคึมอึมคึม ก็ต้องจับตาดูนะครับ มาดูในราคาทองคำ อันนี้ลง เละเลยนะครับที่เราเคยคุยกันนะครับว่าห้ามหลุด โลเดิมตรงนี้นะครับ มันยังปานีมีเวลาให้ขายนะครับ ก็คือห้ามหลุด โลเดิมที่ 1,850 นะครับหลุดลงมาก็ยังไม่ตกทีเดียวนะครับตรงนี้ถ้ามีวินัยการลงทุนต้องคัดทิ้งนะครับ คัดแล้วไปไหนต่อ อยู่ ลงได้อีกเยอะเลยนะครับลงได้อีก100 เหรียญนะ เดี๋ยวนี้มันลงวันเดียวก็ถึงนะครับ100 เหรียญเวลามัน technical sell เนี่ย มันตรงนี้เนี่ย ไม่ใช่คนขายนะครับเป็น robot ที่เขาเซ็ต พวกบรรดากองทุนใหญ่ๆทั้งหลายเขาเคลียร์กันไม่ทันหรอก เขา set order ไว้เลยนะครับว่าหลุดตรงนี้เนี่ยส่ง auto sell ออกไปเลยนะครับเป็นจุด stop loss ของเขา <coughs> แล้วก็เปิด short ได้ทันทีเลยนะครับตรงนี้มันจะมีความเร็วสูงมากแล้วก็ไม่มีความลังเลมันไม่เหมือนมนุษย์นะครับมันโดนสั่งมาแล้ว โอเค เรามาดู ภาพรวมก็ผันผวนบ้างแต่ว่าสุดท้ายก็ยังเป็นขาขึ้นนะครับ ครับสวัสดีครับคุณสาคร ถาม KKP มานะครับ โบ โอบอสมากแล้วนะครับ RSI 79% คือจะต้องจับสเกลกันใหม่ เมื่อวานมีดาบปักวิญญาณแท่งเล็กๆด้วยนะครับแล้วก็วอลลุ่มออกเยอะเลย นะครับเมื่อวานนี้นะครับก็เห็นว่าอย่างนี้ควรจะขายมากกว่านะครับ ครับสวัสดีครับ คุณเล็กกระทิงที่แข็งแรง รอบนี้แข็งแรงจริงๆนะครับเป็นอะไรที่ แข็งแรงเกินคาดแข็งกว่าที่คาดไว้เยอะนะครับเพราะว่าบรรยากาศมันเนี่ย ย้อนยุคกลับไปปี 93นะครับปีประมาณปี2536สมัยนาชาตินะครับ หลังจากนาชาติแล้วแล้วก็ สมัย ที่มีการเปิด BIBF นะครับ BIBF นะครับให้เงินทุนไหลเข้าซึ่งก็เหมือนกับตอนนี้นะครับที่เงินบาทแข็งค่าเพราะเงินไหลเข้าตอนนั้นนะดัชนีอยู่ประมาณ900จุดนะครับ กระชากไป 1,700 เลยนะครับทำ all time high ในเมื่อ กี่ปีแล้วอ่ะ20กว่าปีก่อนเกิดต้มยำกุ้งอีก นะครับอันนี้ลักษณะเดียวกันเลยเงินเข้ามาแล้วก็ขึ้นแข็งแรงมาก นะครับ ครับคุณปัทมนสวัสดีครับ TCT ก็สวยงามนะครับทำนิวไฮไปแล้วนะครับ ไฮเดิม 41 บาท 50นะครับก็คงทยอยไปทดสอบแนวต้านข้างบนต่อนะครับ ได้ราคาน้ำมันหนุนหลักเลยนะครับรอบนี้ อาจจะได้ถึง45หรือ50บาทเลยนะครับ รอบนี้รอบของเขา นะครับ BJC BJC ก็สวยงามนะครับ ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วที่เราคุยกันว่ามีสัญญาณซื้อ V shape นะครับ target 42.50 บาท นะครับ IVL จบรอบ นะครับเป็น Tower Top นะครับขึ้นมาเยอะมากนะครับรอบนี้ ปรับฐานใหญ่ นะครับ ขายบำรุงราษฎร์ทิ้ง ไม่รู้สิไม่ เห็นเหตุผลที่เขาขายนะครับว่าทำไม Advance รอบนี้ underperform มากๆ ขึ้นก็ไม่อยากขึ้นเท่าไหร่ลงนี่ลงก่อนเขาเลยนะครับ ผมก็ขายเปลี่ยนตัวไปเล่นพวกปตท.อะไรพวกนี้ดีกว่า นะครับไม่ใช่รอบของเขา สงสัย 5G นี่ต้องใช้เงินเยอะมากมั้ง ราคานี้ เดี้ยงไปเลยนะครับ คาราบาวปุ๊บคุณโน้ตนะครับ นี่ก็ไซด์เวย์ก็ง่ายดีนะครับสำหรับคน ไม่ต้องคิดมากลงซื้อขึ้นขายลงซื้อขึ้นขาย นะครับแล้วก็ลงไปก็รอซื้อ นะครับแนวรับก็เนี่ย แนวรับก็112 108ขึ้นมาก็รอ125 126ก็ขายไป นะครับ True ขออนุญาตถาม2ตัวพอนะครับวันนี้คำถามเยอะมาก True เมื่อวานก็ไม่สวย short term ก็คงปรับฐานนะครับ จิราพร มาครบเลยนะครับ ดีแท็ก ดีแท็กกับการเรียนดูโอเค ดูดีกับชาวบ้านเขานะ ก็แนวต้านข้างบนจะอยู่ประมาณ40นะครับ EA EA ไม่สวยแล้ววันแท่งแดงใหญ่เลย รอบนี้ ขึ้นก็ไม่ค่อยอยากจะขึ้นด้วยนะครับ สมประสงค์ CTA กลุ่มเรือเล่นกันแรงนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับรู้สึกมันจะคอมพลีทไปแล้วสัญญาณ ซื้อ ก็มีอยู่ก็ let profit run ยังไม่เสียทรง โอ้ แต่ว่า short term อาจจะต้อง take profit สักครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ RSI 85% แล้ว พอ มันทำอะไร ขึ้นดีจังเลย Terminal ก็ complete แล้วเหมือนกัน RSI 83เหมือนกันก็ take profit ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งได้ profit run ก็ได้นะครับ โอ้ยคำถามเยอะมาก ซิก้า หุ้นอะไร Innovation ก็ Let Profit Run นะครับแล้วก็เอาเส้น Moving เป็นตัว คุมนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย ผมยังไม่ overbought เท่าไหร่ก็ run ไปเรื่อยๆนะครับแล้วถ้ามันห่างจากไอตัว RSI ขึ้นไป 80% แล้วค่อย take profit บางส่วน นะครับ Advance ตอบไปแล้วนะครับ เก่งมาก GC รอบนี้ เสน่ห์ของกลุ่ม ปิโตรเคมันเป็นหุ้น cycle นะครับเวลาไปขาขึ้นก็บ้าเลือดสุดสุดขีด โอ้ RSI 85% แล้ว ก็ take profit ครึ่งหนึ่งอ่ะ หรือจะขายหมดเลยก็ได้ นะครับ มัน overbought มากๆนะครับ หากจะ moving ก็10 บาทแล้วอ่ะ จันทนา PCG นะครับ เขาไซเวย์ นะครับก็ลงมาก็รอซื้อแถว นี่ 17.50 ขึ้นไป 19.50 ก็ขายไปเยอะเหมือนกันนะ2 บาท นะครับ BDMS จบรอบเหมือนกันเมื่อวาน Evening Star เกิดขึ้นนะครับ Target Price หาดูได้ที่ไหน ใน Settrade มันจะมีนะครับ เขาเรียกว่า consumption ราคา consumption ก็คือว่า เขาจะให้ทัด แต่ละโบรกเนี่ยทำบทวิเคราะห์หุ้นตัวนี้มาเนี่ยแล้วก็ ให้แต่ละคนเนี่ยให้ target เท่าไหร่ และส่วน consumption นี่ก็คือเอา target price ของทุกโบรกมารวมแล้วก็หา ค่าเฉลี่ยออกมานะครับซึ่งเมืองนอกก็นิยมใช้วิธีนี้นะครับ ในการประเมิน target price คือเอานักวิเคราะห์มากรองอีกทีหนึ่งเอาทั้งทุกโบรกเลย นะครับอยู่ใน Settrade นะครับ ทิสโก้ เก็บเดี๋ยวเรามาปรับฐานก่อน ก็เมื่อไหร่ปรับฐานแล้วลงมาใกล้ๆเส้น ใกล้ๆเส้นเนี่ย25 วันตอนนี้มันอยู่75 75ประมาณนี้นะครับ TU ไม่ไปไหนเลยไซด์เวย์อยู่ระหว่าง15 บาทถึงประมาณ16 บาทประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนให้ขายมากกว่า TVO ไม่ใช่รอบกันแล้วแหละTVO เป็นขาลงด้วยนะครับ คาราบาวกรุ๊ปตอบไปแล้วเนาะ มีกาแฟด้วยเหรอคุณ จริงเหรอ ไม่มีเนาะ CPF วาย เสียทรงเลยเมื่อวานแต่ละตัว มาเริ่มกันใหม่ เป็นสัญญาณขายนะครับระยะสั้นเมื่อวานเนี่ย วอลุ่มเยอะด้วย วันนี้ก็แค่ rebound นะครับแนวรับอยู่ประมาณ28 28 50มา โอ้เป็นขาลงไปเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนตัวเลยนะครับเสียโอกาสมากมาย หุ้นขึ้นมาตั้ง200จุดแล้ว BPP อันนี้ก็ บ้านปูเขาก็มีสัญญาณ ปรับฐานเช่นเดียวกันนะครับยืนมาหลายวันแล้วเดี๋ยวก็ลง นะครับนะรับก็อยู่ประมาณ15 บาท BPP โอ้ถามพึบเลย คนเดียวกันไหมเนี่ยปัทมน คุณปัทมนถามเยอะแล้ว ตอบให้คนอื่นก่อนนะครับ F Smart ดูโอเคนะครับ น่าจะพักฐาน short term มีสัญญาณซื้อระยะสั้น ครับ target อยู่ประมาณ7.80 บาท แสงระวีทัสโก้รู้สึกจะจบรอบเหมือนกันนะ ใช่ ตอนนี้เราทำเลยก็เป็นขายจบรอบเหมือนกันแท่งแดงใหญ่เลยนะครับ เมื่อวานก็แท่งแดงใหญ่เหมือนกัน และโซนนี้ก็เป็นโซนแนวต้านแล้วนะครับตั้งแต่37ถึง40เนี่ย ทั้งโซนเลย นะครับ GPSC เนอร์นี่สวยกว่า งบก็สวยด้วยแต่ short term อาจจะพักฐานบ้างนะครับแนวรับก็อยู่ประมาณเนี้ย60อยู่ไกลเหมือนกันนะ66 67นะครับ ตอบ2คำถามนะครับเอสโซ เอสโซไม่ overbought นะ ก็คงพักฐานนะครับ แนวรับอยู่ประมาณ7 บาทต้น CK ก็ค่อยๆขึ้น ครับงาน เห็นบอกจะได้งานเยอะอยู่เหมือนกันนะตั้งอยู่ประมาณ19.50 บาท ครับโอเค น่าจะตอบคำถามครบถ้วนแล้ว ตลาดก็ยังไม่น่าไว้วางใจ จะมีดีก็พวก สดใหม่หน่อยกับพวก ครอบครัวปตท.แต่ก็ต้องระวังหลายตัวนะครับ IRPC ก็มีสัญญาณปรับฐานไปแล้ว ต้องเลือกเป็นหลายตัวระมัดระวังนิดหนึ่ง นะครับว่าตลาดเองอยู่ในโซน พักฐานระยะสั้นอยู่นะครับ โอเคแล้วยังไงเจอกันอีกทีวันศุกร์นะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ